พ่อผมเห็นเลข
เก้าเก้าเจ็ดหรือเปล่าใช่เปล่าฮะ
พ่อผมเห็น
<laughs> เก้าเก้าเจ็ดเปล่าลองดูดิเออ ถ้าเก้าเก้าเจ็ดนี้โอ้โหฮาเลยเนี่ยฮะมินิน เฮ้ยมีลิงด้วยเหรอ ลิงใช่ไหม
นี่ไส้กบ
อ๋อเหมือนไส้กรอกเหรอไม่ใช่เดอะบีเทิลอะไรกางเกงหลุด
กางเกงกางเกงหลุด
ไหนเฮ้ยไม่ใช่
กางเกงหาย
นี่ตัวขาดแล้วโอ้โหจุ๊บเลยเหรอนี่เรือดำน้ำเห็นไหม นี่เป็นเรือดำน้ำสมัยโบราณนะลูกเนี่ย สวยเปล่า โอ้โหโอ้โหจุบใหญ่จุบใหญ่เนี่ย
มินินฟินเฟอร์
อ้าวมินินสวัสดีเพื่อนๆหน่อยเร็วครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ตัดผมใหม่อ่ะมินินกำลังเล่นอะไรอยู่เนี่ย
คือคุณ
เลโก้นี่มินินรู้เปล่านี่เป็นเลโก้นี่เป็นเลโก้อะไรนี่ให้เพื่อนๆดูเร็ว YellowSubmarine องเดอะบีเทิลนะเนี่ยเนี่ยพอจอพอสแล้วก็ลิงโก้โอ้โหพ่อมีอะไรให้ดู
สลี
submarine เหรอรู้จักเหรอ submarine คืออะไร
เรือดำน้ำ
เรือดำน้ำนี่ไงตึ้งตึ้งโอ้โหจุ๊บเลยเหรอนี่เรือดำน้ำเห็นไหม นี่เป็นเรือดำน้ำสมัยโบราณนะลูกเนี่ย สวยเปล่า โอ้โหโอ้โหจุบใหญ่จุบใหญ่เนี่ย
ได้ได้ได้ไหม
นี่เป็นเลโก้นะนี
ไม่พอออก่นะ
สวยมากเลยเป็นเลโก้เรือดำน้ำนี่
เรื่องเขาเจอ
เอาให้นั่งบนนั้นเหรอเฮ้ยเรือดำน้ำมันต้องอยู่ข้างในสิ ไปนั่งข้างบนได้ไง ฮะ นั่งข้างบนก็จมน้ำตายหมดอ่ามันต้องไปนั่งข้างในอ่า
ก็แบบได้ด้วย
อันนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นอะไรรู้เปล่า เป็นอะไรรู้ไหมครับ
ฟองมันจะออก
ใช่มันเป็นใบพัดไงใบพัดใบพัดของเรืออ่า
นี่พ่อดูลองหมุนที่มันหมุนได้ด้วย
ใช่หมุนได้ไงเอ้าไม่หมุนไม่ได้มันก็ มันก็แล่นไม่ได้ใช่ไหมอ่านี่มีหางเสือด้วยตรงขาวๆนี่ตรงนิ้วชี้พ่อนี่หางเสือนี่ อ่า
เหมือนฟันเสือ
ไม่ใช่หางเสือไม่ใช่ฟันเสือ มินินถือเรือดำน้ำให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ ว่านี่ลำลำใหญ่ไหม
ฉันถือไม่ได้มันตายแล้วพังแล้ว
มันไม่พังมันหลุดเนี่ยมันเป็นเลโก้เนี่ยมันต่อได้ มันหลุดแล้วมันต่อได้เห็นไหมนี่นี่พ่อต่อไว้นานเลยนะเนี่ยก่อนมินินเกิดอีกนะ เนี่ย นี่เอามาให้เล่นเนี่ย
เจจานี้เจ๊
น้ำตาไหลเลยนะเนี่ยเอามาให้เล่นเนี่ย
ถ้าเขาจะได้แล้วก็เจ๊
มันนั่งไม่ได้ตรงนั้นนะเห็นไหมมันไม่มีที่นั่งมันนั่งไม่ได้
ตายแล้ว นั่งตรง
มันชื่อชื่ออะไรรู้ป่ะมันชื่อ YellowSubmarine เฮ้ อันนี้เขาเรียกว่าท่อไง ท่อไว้ส่องดูเฮ้เห็นไหม ให้เพื่อนๆดูนะเนี่ยว่าเรือดำน้ำเนี่ยมีส่วนไหนบ้างนี่มีส่วนหัว นี่มีช่องหน้าต่างด้วยนะเนี่ยเพื่อนๆนี่นี่นี่มีช่องหน้าต่าง นี่มีมี
นี่
มี
ท่านี้
มีท่อไปส่องดูด้วยอะไรอะไรอะไร
นี่คือมีคนมายืนบนหัวเขา
อะไร ไปเขาไปยืนกันได้ไงเหรอฮะ ไม่ได้ไปยืนต่อหัวกันไม่ได้เออ มีหางเสือสีขาวแล้วก็ฝั่งนี้ ก็มีหน้าต่างอีกโอ้นี่เป็นเรือ
แต่ว่า
เรือดำน้ำโบราณเลยนะเนี่ยโอ
แต่ว่าคน วางได้แค่กันสองคน
้ อะไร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 
แต่ว่าคนวางแค่ได้ทั้งสี่คน
ไม่ได้มันคนไปขี่หัวกันไม่ได้อืม นี่เป็นพวกพอจอพอสกับลิงโก้อ่า มินินไม่เคยดูใช่ไหม เดอะบีเทิลอ่ะเดี๋ยวไว้พ่อเปิดให้ดูนะ อืมเดอะบีเทิลอะไรกางเกงหลุด
กางเกงกางเกงหลุด
ไหนเฮ้ยไม่ใช่นี่ตัวขาดแล้วไหนตัวเขาอยู่ไหนอ๋อตัวเขาติดอยู่กับฐานใช่ไหมอ่า
กางเกงไหน
นี่มินินรู้เปล่าวงเดอะบีเทิลเขาร้องเพลงอะไรจำได้ไหม Hey Jude จำได้เปล่าไหนร้องสิ นี่มินินเล่นซะ หลุดหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยมีลิงด้วยเหรอ ลิงใช่ไหม
นี่ไส้กบ
อ๋อเหมือนไส้กรอกอ่ะไม่ใช่ พอพอรู้จักหมดเลยนะเนี่ยเนี่ยฮะอ่านี่มินินที่มินินเล่นอยู่นะตัวนั้นน่ะ รู้เปล่าใครรู้ว่าใคร รู้ว่าใครเนี่ย
จะจะใส่ตัวไม่ได้แล้ว
นี่นี่จอห์นเลนนอนจอห์นเลนนอนเขาใส่แว่นนะ
นี่เห็นไหมเขาใส่ตัวเขาไม่ได้ใส่ตัวนี้ไม่ได้แล้ว
ใส่ได้เดียว นี่ไปทำตัวเขาขาดตัวเอ้ย
ก็ฉันใส่นี้พอ
เออ
ทำไปแล้ว
เฮ้ยทำอะไรทำไม เดี๋ยวดินี่เดี๋ยวพ่อดูก่อนมันมีเลขเปล่า เห็นเขาบอกว่าตอนนี้เรือดำน้ำมีเลขกันนะต้องลองดูดีนะเผื่อมันมีเลขนะเนี่ย
พ่อผมเห็นเลข
เก้าเก้าเจ็ดหรือเปล่าใช่เปล่าฮะ
พ่อผมเห็น
<laughs> เก้าเก้าเจ็ดเปล่าลองดูดิเออ ถ้าเก้าเก้าเจ็ดนี้โอ้โหฮาเลยเนี่ยฮะมินิน ใช่ปะ เฮ้ยไปแกะหัวมันทำไม เออใส่เข้าไปเออ แม่ เด็กคนนี้เนี่ยนี่ไปตัดตัดเพิ่งเพิ่งตัดตัดผมมาใหม่แล้วเนี่ย
เอาหัวเลย
ไปไม่ได้หัวหลุดไม่ได้เดี๋ยวโอ
เอาเอาหัวอุ้ยนี่ไข่เลยเอาเอากินไข่ก่อน
้ เฮ้ยมันกินไม่ได้มันเป็นเลโก้ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เราแกะมานะแล้วต่อเพื่อนๆดูใหม่นะใช่ไหมเออเดี๋ยวพ่อเอาใบต่อมาให้ดูไหม
ทับมีน้ำหมดแล้ว
ทำอะไรโอ้โหพังหมดแล้วโอ้ย อะไรเนี่ยโอ้ยทับทับคนหมดแล้วโอ้ยนี่ซุปเปอร์สตาร์นะเลยนะเนี่ยฮะมินินเนี่ยวงล็อกสมัยก่อนนะเนี่ยนะเอ
ทับ
อ
อีกแล้ว
โอ้ยนี่เริ่มน้ำตอนนี้ ยุ่งเหยิงไปหมดแล้วนะครับโอ้ยอย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขาโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มินินโอ้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้นี่มันมันเป็นของไว้ตั้งโชว์เออเอามาให้เพื่อนๆรีวิวโอ้โหโอ้โหหนีไปแล้วครับโอ้โหสลบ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 อ่า
เอ้ย ไอ้จะไปอะไรเราเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับก่อนที่เรือดำน้ำเราจะพังไปกว่านี้ครับโอ้โหมินินเล่นพังไปแล้วอ่า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมินินด้วยนะครับอ่ามินินบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ขอขอขายไม่ต้องหมดแล้วไม่มีอะไรต่อแล้ว
ย อะไรมีอะไรต่อแล้วโอ
ขอให้มีเราหมดแล้วไม่มีอะไรต่อแล้ว
้ โอ้
มินินฟินเฟอร์